ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยามเช้าเช้า ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ บ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัด จันทบุรีนะครับ โอ้ โปรแกรมที่จะกลับวันนี้ ทานข้าวเช้าแล้วก็ ทีมงานก็จะกลับมุกดาหารแล้ว แต่ว่า ปรากฏพระพิรุณนะครับ ได้ทำหน้าที่ตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ยังตก ยังไม่มีทีท่าว่า จะหยุดนะครับ เสียงฟ้ายังร้อง อ่า เสียงฟ้ายังร้องอยู่ ไม่รู้จะกลับยังไงแล้ว ไม่รู้จะกลับยังไงแล้วนะครับ อาขอเทวดาหยุดให้ซะประมาณสักสามสิบนาที ก่อนที่จะไปขึ้นรถนะครับ รายงานจากบ้านทุ่งโฮมสเตย์ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับผม